บายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมากินข้าวนำกันนะจ้าต้มไก่พี่น้องนี่ค่ะ น้ำตวงหลวงลงน้ำเนาะแจ่วต้มไก่พี่น้อง ลวกผักพี่น้องนี่ค่ะนี่ อืม ลวกผักเข้ามามาบัดนี้ไก่บ่
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
มามากินข้าว
กินข้าวนำกันพี่น้องมาเห็นไหม
รับเลยบ่บอกนะแม่
รับเลย
นั่งแม่
สบายดี สบายดีไว้รู้ไหมสบายดีป่ะ สบายดีไหมว่าแล้วไหม
ตักทีละตอนก็ได้ลูกเลยมันเต็มหม้อต้มไก่
หาเท่าไป
สบายดีพี่น้องวัดสุขุสุคนมามามา
มันจะมันจะเอาอีก มันจะเอาอีก
ไปหาเจ้าแม่โอ้ย
ลงพักกันแล้วเรียบร้อย
มันจะไป
ตายลงถอยมาพี่มาลงมา เอาตังค์ขนาดมาเอาผ้าหนากองมาลงเนาะก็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 ฮักลูกคอยแกก็โอ้
อืมพอน
อืมอยากกินข้าวบ่ลูกไม่ป้อนเด้อตำน้ำจุ่มนะลูกเนาะ
ให้หาเช้าเวน
หอนหาคอย
อ่า ให้
เออไปขอไปแย่ไข่หวย
เนาะ
ว่า
ฮะ
เนาะ
เอาจานหน่อยนะเอาถั่วหน่อยนะจับเปรียว
เอานมมาแล้วก็
อันนั่งตั้งลูกนั่งตั้ง
เปิดการ์ตูนให้เบิ้งเปิดการ์ตูนให้เบิ้งแล้วก็
ตั้งนั่งนั่งตั้งเอ้ยอีแม่สิป้อนเอ้ยแม่ป้อนอีหล่ะ
เขี่ยการ์ตูนสองฉบับแล้วก็รับ
นี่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 ป้อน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 
อ้าว
เอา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 นั่งลงนั่งลง
แต่เขาร้ายมันอื่น
อืมอืม
อืม
นี่นี่นี่ เอานี่
เดี๋ยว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 พออีตักตับให้นี่อ่าอีพอตักตับให้อะไรนี่
เขาร้ายไปร้าย
จับแจ่ใช้จับแจ่มันมาบ่มันนี่ฮะใช้ใช้มันลงมาแล้วเฮ้ย อ้ามันบ่มาซ้ำ บ่เห็นซ้ำ มันถ้าเอาอ้นคือบ่มากิน เอาเต้า บ่นอนบ่น้องนอนแล้วนะบ่อาจพอดีรับพอดี
ลง
อยาก
สบายดีพี่น้อง
เอาออกมาให้มันเย็นให้ร้อน
ฟังนี้
อากินบ่ตับนี่ลูกเอานี่
นมมากินปัก
กินบ่ตับ กิน
ขึ้นมาลูก เค็ม
กินหรอ
เบิ่งแม่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแม่ป้อนแม่ป้อน ฮ้อนเด้อลูกเด้อฮ้อนอุ้ยเด้ออุ้ยฮ่าเห็นบ่ฮ้อนบ่แม่วะ
มันผักจากสวนเนาะ หวานหวานที่ซื้อไปปลูก
หวานซื้อมันขึ้นบ่
โอ้ย
มันคือ หวานในมันได้ได้ยังกับหวานลงถิ่นแถวนั้นบ่ติดแต่เนาะ น้องเอิร์กหวานสองเถื่อจุ๊บแล้ว
อันนี้นี่ อันนี้เด้อ ใส่มือแม่เด้อ มือแม่อีหละกิน อุ้ยห่อนอุ้ย
ไก่ตัวนี้พี่ครับ
ตัวมันลวกผัก
ทางนี้หรอก
ถ้ามันเย็นเนี่ย
เอาไปเอา
ถ้ามันเย็นในปั๊มบ่ได้เว้ยบ่ติดกันเลย
เนาะ
เข้ามาแล้ว
เอาแพงเขาง่ายเอาไห้เอามากินนะบ่เกลือดอกไก่ ชาวโล เขาเป็นเขา
ขอบมันงามไม่เกลือไก่
อืม
มันหนากิน ของอ้า
หมดลายอยู่หลัง
ร่างเอากันนั้น
นี่เขากินอยู่เลย
เรากิน เราหางเรากินอยู่เนาะงาน
เอาตัก ไม่ถามเวลา เด้อสุขใจของเขานั่นแหละเด้อ
ให้เลย เด้อโศกใจเด้อข้าวน้ำปลาเด้อ
เจ้าก็นั่งตั้งนะกว่าลูกเอ้ย
เบื่อเอาสลอกไปน้องยามกลางคืนละต้นยุงยันยุง มันบ่เห็น อยู่ใกล้แน่
อย่าให้ชักเคยชักค้านะกินน้ำข้าว
ธรรมดาอยู่แถวแถวเฮาแถวแถวใต้นะ
นั่งตั้งเลยนะอีหละนั่งตั้งคนหัวแล้ว
เอาขึ้นไปเวียงเอายุ่งลายอะไร
นั่งตั้งไว้เออเอออีหละคนจบเฮ
เข้ารถ
เมืองหลวง้
ยจบเด้ลูกข่อยฮะเด้
เมืองหลวง เอาอันยังน้ำน้ำหองลายยังลาย
ขึ้นขึ้นกระตุก
เฮานี่ก็ทำไหมมีเพื่อนมาอยู่ลายนี่ยังก็ลายคือกัน
เอากิน ไม่ยัง
วะ
นุ่งอ่ะ
ยุง
ตัวง่ายหัวแรงมากป้อ
ในเมืองฮะ
ห้องเช่าเจ้าเช่าตะกี้อะเด็กเนาะ ยุงสำได
ห้องเศร้าห้องนอนนั่นแหละ
ปลาโลมาดิทำ
เปิดพัดลมเปิดเอก็
ยังบ่อยู่ป่ะปะ
บอยู่ยุ่งจักมากโต
หลายโพด
ว่า
อยู่ในเมืองมันมีน้ำเขาใส่น้ำเสียลายมันอยู่
เห็นกระติกหัวย่าย่าย่าอยู่บ้านนอกบ้านเฮาดีกว่ายุ่งไปหลายปานนี้
ยุงตัวบ่ใหญ่อีกมันนอก ตัวบ่ใหญ่บ่ใหญ่ กินจังหาโต้นี่หมดหลายเติบเลยเลือด
มาแล้ว โรคเสื่อมจะมันแพร่กระจายไว้ยุ่งก็หลายในเมืองคือบ้านเฮาเลยหลายมันก็บ่ค่อยกิน
ประตุกเป็นได้บ่สบายเลยเศร้าหรอบ่
ยังสิโทรหาอยู่เรากินข้าวแล้วเราจะไปห้องหมอว่ะ นั่งเลย บ่ไปหรอกเจ็บปวดอยู่
เป็นหยังเป็นไข่บ่
อืมมันไข่ไข่เลือดเหนียวหรือไข่ยังกับพวก คือแบบไปกวดบ่เป็นหยังหรอ โนโนโนอย่าเพิ่งนอน <laughs> เมื่อคืนสิบสองโมงเมื่อคืนเนี่ย
นอนดึกเนี่ย
มันบ่นอนกะมันนอนเด็กกะคะแนนบ่ได้ใหาย มันลิ้นอยู่
มิด
โตมันจะความอะไรเดี๋ยวนี้ได้
แห้งยืงแห้งยืง
เออนั่งดีๆแม่มันก็กินบ่ได้แล้วเจ้าจะโยมอยู่ก็โยมพี่ช้างอยู่นี่
อืม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวนะมึงหา
พอแล้ว พอจะไปใกล้พี่น้องฝนตกอันนั้นกระป้อมกับกะลี่นี่อันนะงูเนี่ย บื้นหมดละ จัดการใหม่ อากาศเย็นมาเลยนะไปนอนแถวต้นไม้ได้ ในโพรงไม้ ไปไว้หน้าบอกเงินไปไกล แม่นแล้วเนาะ
ไม่นะ
เห็นว่า
มันบ่อยู่แล้วจับจังนอนมิดนอนหัก
โอนไปซะ
ดูว่าแล้ว
อยู่ยันหาเห็นอันเช้าอันนั้นเช้านางพระแสบเราอยู่
ห้อนห้อนห้อน
มาทางไหนเขาจะว่า
ยังมินอยู่แล้ว
อิ่มแล้ว
ยินแล้วเสียง
ไป
มีคนละเออกากเออกากอะไรอยู่คนน่ะ
เสียบานบ่
เสียงเขาเว้าเนาะ เสียงเขาลงกันนะหลังลิ้นนะนะหลังหลังบ้าน
กินข้าวห้อง ก็บอก นั่งเผาแม่แล้วแล้วแม่แล้วแล้ว กินข้าวแห้งมาลูก สดมาก
แล้วครูหาเว้นนะ ไปเนี่ยแค่ไม่แดงที่เราบอก ลองหาเวิร์กเวิร์กไอ้โอนไอ้โอนอยู่แหละ มันได้ช่วงเพื่อนมาพี่มาพี่ไปพ้นแหละ มันผู้ใดแท้เลยว่ะ มันผู้ใดเดี๋ยวว่าไปช่วงมัน เออโอนเลยว่ะ เออแล้วไปเนี่ยเขาแดงว่ะใส่รองบ่อน จับยืนไปแล้วแม่ไปจับเห็นว่าห้องแถวเขา
ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
มันก่อนมันทำดิ ไปทำบนแม่มัน
ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อ อ้อน
ยังไปแย่งคำเรียนแม่มันดิ ได้บ่แม่
ได้ไหมบ่เทิงมันสูง
อันนั้น ไม่เอาเถอะ
กระตาย ปีน
เราเนี่ยเราก็มีอะไร พอไรอยู่
พอแง่แง่พอได้กินอยู่แล้วแม่เนาะแต่
โอ้ทางลงไปทางหน้าพระสูงคนหลาย
อืม
ไปลาพี่ลาน้องไปปะ นั่นนะมันสิยาวโพด เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง
บายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องน้องบอล
สบายดีพี่น้อง แกงหัวลึกๆอยู่บ๊ายบายนะแม่ ลูกบ้านนอก